มันไม่ใช่แกหรอกนะ
เฮ้ย ยังไม่ตายอีกแล้วเนี่ย
เออ ชายผู้ที่โรเจอร์รอคอยนะ มันไม่ใช่แกหรอกนะทีช ไม่เลยสักนิด โทษทีนะ ลูกๆทั้งหลาย ที่พ่อนั้นปล่อยให้ไอ้บ้าพันนี้มันรอดกลับไปได้ พ่อน่ะได้ทุกอย่าง มาจากพวกแกหมดแล้ว พ่อคงมาได้แค่นี้แหละ นี่ช่างเป็นการเดินเรือที่ยาวนานจริงเลยนะ ออกเรือได้ เป็นการเดินเรือที่ดีจริงๆ
เพี้ยนไปแล้วหรือไง โจรสลัดที่ไหนไม่สนใจสมบัติกันน่ะให้ตายสิ นายอยากได้อะไรบ้างหรือเปล่า อ้าวนี่ นิวเกต
เมื่อสมัยยังเด็ก ฉันเคยมีสิ่งที่อยากได้อยู่นะ
โอ้ มีด้วยเหรอ ไหนลองบอกหน่อยสิ
ครอบครัวไง
ครอบครัวเนี่ยนะ อะไรของนายอะ
สงสัยอยากมีเมีย
ขอบใจมากจริงๆนะ ลาก่อน ลูกๆของพ่อทุกคน แล้วหนวดขาวก็สิ้นใจ